สำหรับพิธีกรรมภายในงานเมื่อวันอาทิตย์ที่ 10 กรกฎาคมที่ผ่านมา ได้มีชาวท้องถิ่นตลอดจนเพื่อนกัลยาณมิตรในต่างแดน ทั้งไอซ์แลนด์ เนเธอร์แลนด์ ฝรั่งเศส เยอรมัน และชาวไทย มาร่วมพิธีทอดผ้าป่าสามัคคี 10 วัดในทวีปยุโรป เพื่อฉลองครบรอบ 10 ปี วัดพระธรรมกายสวิตเซอร์แลนด์กว่า 200 คน โดยท่านประธานสงฆ์ได้นำทุกท่านปฏิบัติธรรม เพื่อกลั่นกายวาจาใจให้ผ่องใส ก่อนจะได้ประกอบพิธีถวายสังฆทาน และพิธีตักบาตรพระจำนวนกว่า 10 รูปนะคะ ที่ได้เมตตามาเป็นเนื้อนาบุญในครั้งนี้ จากนั้นได้ประกอบพิธีทอดผ้าป่าสามัคคี 10 วัดในทวีปยุโรป โดยประธานผ้าป่าได้นำกล่าวคำถวายผ้าป่า และกล่าวคำอธิษฐานจิต พร้อมกันนี้สาธุชนทุกท่านก็ได้ร่วมกันถวายปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ พร้อมรับของที่ระลึกจากคณะสงฆ์ สำหรับวัดพระธรรมกายสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ พระครูภาวนาวิริยกิจได้ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายสวิตเซอร์แลนด์ โดยได้รับมอบหมายให้ไปเผยแผ่พระพุทธศาสนาวิชาธรรมกายที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ เมื่อปีพุทธศักราช 2548 โดยเริ่มปักหลักที่เมืองเจนีวา ซึ่งได้เช่าบ้านทำเป็นศูนย์ปฏิบัติธรรมวัดพุทธเจนีวาอยู่ 3 ปี หลังจากนั้นได้หาสถานที่ตั้งถาวรณกรุงเบิร์น เมืองหลวงของประเทศสวิตเซอร์แลนด์ เพื่อสร้างวัดพระธรรมกายสวิตเซอร์แลนด์มาจนถึงปัจจุบัน ซึ่งทางวัดก็ได้จัดกิจกรรมงานบุญอย่างตลอดต่อเนื่อง โดยมีทั้งชาวไทยและชาวท้องถิ่นในประเทศสวิตเซอร์แลนด์เข้าร่วมงานบุญเป็นจำนวนมากค่ะ